เคลือบรูปง่ายๆโดยไม่ง้อเครื่องเคลือบนะคะ วันนี้พี่เปจะมาสอนวิธีการเคลือบภาพนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่อยากจะลงทุนนะคะในการซื้อเครื่องเคลือบนะคะเมื่อเราปริ้นงานนะคะ ใส่กระดาษโฟโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะนำฟิล์มเคลือบเย็นนะคะ แปะนะคะตามภาพแบบนี้ได้เลยนะคะ ฝั่งหนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆนะคะ ลอกฟิล์มออกนะคะ ระมัดระวังนะไม่ให้โดนฝุ่นนะคะ ไม่ให้มีฝุ่นอะไรปลิวมาโดนนะคะ แล้วก็ติดนะคะอีกฝั่งหนึ่งไว้นะคะ หลังจากที่เราลอกเนาะ แล้วก็ค่อยๆลอกช้าๆเบาๆแบบนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ หลังจากที่เรานะคะลอกฟิล์มออกแล้วนะคะ ให้เรานำรูปที่เราปริ้นนะคะ บนกระดาษโฟโต้นะคะ เข้ามาวางไว้แบบนี้แล้วก็ใช้การ์ดนะคะ หรือบัตรนะคะ ขอที่มีความแข็งนะแบบบางๆนะคะ ไม่เอานะคะ แล้วเราก็ค่อยๆลูดนะคะ ให้ฟิล์มนะคะ ค่อยๆตลบกลับไปนะคะ เพื่อคลุมนะคะภาพที่เราปริ้นมาเนาะ แล้วก็ค่อยๆไล่ฟองอากาศนะคะ เบาๆ วิธีนี้เป็นเทคนิคที่พี่เปคิดขึ้นมานะคะสำหรับน้องๆที่อยากจะลองเคลือบภาพนะคะ เองโดยไม่ใช้เครื่องนะคะ ค่อยๆไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วก็ลูดไปเรื่อยๆนะคะ เช็คนะคะว่าฟิล์มนะคะแนบสนิทกันกับภาพเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะเราก็ แล้วเรานะคะเห็นไหมคะ เราก็มาเช็คดูนะคะ ไม่มีฝุ่นไม่มีฟองอากาศถือว่าใช้ได้นะคะ งานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กรีดทิ้งแบบนี้ได้เลยนะคะ การเคลือบฟิล์มนะคะ ก็จะช่วยในการปกป้องนะคะ ภาพนะให้มีสีคงทนนะคะ ป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาแปะลงบนโครงกรอบรอยสำเร็จรูปนะคะ ของทางร้านพี่เปได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ เนียบๆเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้ง่ายมากๆเลยจ้า